หลี่ซิเย่ตอนที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เฟยอหยีกลืนจันทร์ ได้ยินเสียงคอร้ากอกกดังขึ้นมองเห็นโล่ขนาดยักษ์ที่แปลงมาจากมังกรแท้จริงปรากดอเป็นรอยร้าวขึ้นเป็นริ้วๆเหมือนว่าโล่ยักษ์พร้อมที่จะแตกละเอียดได้อย่างนั้น ทุกคนถึงกับกลั้นลมหายใจเอาไว้ขณะมองดูภาพนี้ทุกคนล้วนแล้วแต่รู้ว่าเท่าหากกระบวนท่านี้ของเทพสงครามมังกรคชาธานสามารถทำลายแนวป้องกันของใจมารหอวู่จู่ได้ละก็อาศัยความเป็นแกร่งและร้อนแรงสุดขั้วของพยัคฆ์ขาวสะบั้นหยกไม่แน่นักอาจสามารถสยบความมืดมนได้และตัดศีรษะของใจมารหอวู่จู่ออกมาได้ ทุกคนต่างรู้สึกว่ากล่าวสำหรับเทพสงครามมังกรคชาธานแล้วแพ้ชนะล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับหนึ่งกระบวนท่านี้เทพสงครามมังกรคชาธานเวลานี้ได้เผาผลาญเลือดวัฒนะเผาผลาญชะตาแท้ของตนเท่ากับต้องการแลกชีวิตตายไปพร้อมกับใจมารหอวู่จู่แล้ว กระบวนท่านี้เรียกได้ว่าคือกระบวนท่าที่แกร่งและพานอย่างที่สุดของเทพสงครามมังกรคชาธานแล้วเท่าหากกระบวนท่านี้ยังทำลายใจมารหอวู่จู่ไม่ได้ละก็เช่นนั้นแล้วก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเทพสงครามมังกรคชาธานต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนเมื่อถึงตอนนั้นไม่เพียงเทพสงครามมังกรคชาธานเองต้องเสียชีวิตจากการพ่ายแพ้เกรงว่าทั่วทั้งจูเซียงอหอวู่ถิงก็ต้องหายวับไปกับตาในชั่วพริบตาเดียว ฮือออในขณะนี้ใจมารหอวู่จู่คำรามเสียงดังขึ้นมาและอ้าปากต้องการจะกลืนกินตัวเขาในเวลานี้ต้องการกลืนกินจูเซียงอหอวู่ถิงต่อไปเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ตูมตูมตูมในขณะนี้มองเห็นจูเซียงอหอวู่ถิงได้พวยพุ่งประกายที่ไม่สิ้นสุดออกมาได้ยินเสียงดังตึงตึงตึงดังขึ้นบนผืนแผ่นดินของจูเซียงอหอวู่ถึงปรากฏหลักกฎเกณฑ์สัจธรรมจำนวนนับไม่ถ้วนกฎเกณฑ์สัจธรรมแต่ละข้อได้ถักทอเข้าด้วยกันกลายเป็นโซ่เหล็กขนาดยักษ์แต่ละเส้นท่ามกลางเสียงตึงตึงตึงดังขึ้นมาเป็นระลอกโซ่ศักดิ์สิทธิ์แต่ละเส้นได้ทำการพันธนาการผืนแผ่นดินเอาไว้ ในเวลานี้ระดับบรรพบุรุษทั้งหมดของจูเซียงอหอวู่ถิงทำการขับเคลื่อนพลังของจูเซียงอหอวู่ถิงสำแดงและวิวัฒนาการกฎเกณฑ์ของต้นกำเนิดสัจธรรมหวังพันธนาการจูเซียงอหอวู่ถิงเอาไว้ไม่ให้ใจมารหอวู่จู่ได้กลืนกินพลังแก่นฟ้าดินได้อีกต่อไป เสียงดังตูมตามดังตูมตูมตูมขึ้นมาไม่ขาดสายโซ่ศักดิ์สิทธิ์ได้พันธนาการฟ้าดินเอาไว้ขณะที่ใจมารหอวู่จู่พยายามกลืนกินฟ้าดินในขณะนี้พลังสองสายเกิดการยื้อยุดกันขึ้นมา แต่ทว่าจะอย่างไรเสียใจมารหอวู่จู่ก็คือส่วนหนึ่งของหอวู่จู่ได้ยินเสียงดังปังสุดท้ายแล้วโซ่ศักดิ์สิทธิ์ยังคงพันธนาการเอาไว้ไม่อยู่โซ่ศักดิ์สิทธิ์แต่ละเส้นพลันขาดสะบั้นได้ยินเสียงดังฟืดดอดอพลังแก่นฟ้าดินชีวิตประชาชนจำนวนนับไม่ถ้วนพลันถูกใจมารหอวู่จู่กลืนกินเข้าไปเพียงพริบตาเดียวพื้นที่นับล้านลี้ได้กลับกลายเป็นพื้นดินแห้งผาก ทุกคนต่างรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนขนลุกซู่ ย่อมไม่ต้องสงสัยจากการที่ใจมารหอวู่จู่มีความแกร่งมากยิ่งขึ้น การกลืนกินของเขาก็มากขึ้นตามไปด้วยเวลานี้อ้าปากครั้งหนึ่งก็สามารถกลืนกินพื้นดินได้นับล้านลี้ อังเสียงดังสนั่นใจมารหอวู่จู่ในเวลานี้ส่งประกายความมืดมน วูบวาบโล่ยักษ์ที่มังกรแท้จริงขดตัวพลันกระแทกจนพยัคฆ์ขาวกระเด็นออกไปในพริบตาเดียวนี้ใจมารหอวู่จู่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมไม่รู้ว่ากี่เท่าตัว ตูมเสียงกึกก้องดังขึ้นเสียงหนึ่งใจมารหอวู่จู่ได้ลงมือกระทันหันกลับกลายเป็นปากที่มีขนาดยักษ์เป็นสัตว์ประหลาดที่อ้วนตูตะมีแต่เนื้อทั้งตัวขณะที่มันอ้าปากขนาดยักษ์ของมันนั้นเหมือนว่าสามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมนุษย์ได้อย่างนั้น เฟยอหยีกลืนจันทร์หนึ่งเทพสงครามมังกรคชาธานถึงกับหวาดผวาเมื่อได้เห็นกระบวนท่านี้แล้วเนื่องจากกระบวนท่านี้ก็คือหนึ่งในสิบสองกระบวนท่าหอวู่จู่ที่หายสับสูญไปของพวกเขานั่นเอง อังเสียงหนึ่งดังสนั่นมองเห็นปากขนาดใหญ่พลันกลืนกินพยัคฆ์ขาวเข้าไปเมื่อเทพสงครามมังกรคชาธานถูกโจมตีด้วยกระบวนท่าที่น่ากลัวเช่นนี้ได้ยินเสียงตูมดังขึ้นเสียงหนึ่งร่างของเขาระเบิดจนเลือดและเนื้อปลิวกระจัดกระจาย ชะตาแท้ของเขาได้กลับกลายเป็นเสมือนดาวตกที่พุ่งกระแทกพื้นดินอย่างแรงได้ยินเสียงดังปังเกิดขึ้นภายใต้เสียงที่ดังกึกก้องเสียงนี้พื้นดินคล้ายถูกโจมตีจนทะลุอย่างนั้น เฟยอหยีกลืนจันทร์ไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่ต้องสวยทาเมื่อมองเห็นภาพนี้แล้ว เฟยอหยีกลืนจันเวลานี้มู่เศร้าเฉินหัวเราะเสียงดังและกล่าวว่าข้าได้ช่วยให้จูเซียงอหอวู่ถิงพวกเจ้าได้สิบสองกระบวนท่าหอวู่จู่กลับคืนมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจูเซียงอหอวู่ถิงของพวกเจ้าจะมีบุญวาสนาได้เสพหรือไม่เท่านั้น ทุกคนต่างนิ่งเงียบมาคราวนี้จูเซียงอหอวู่ถึงคือชักศึกเข้าบ้านหาเรื่องให้ตนเองต้องพินาศย่อยยับ ชาเสียงหนึ่งดังขึ้นไม่ง่ายนักที่ชะตาแท้ของเทพสงครามมังกรคชาธานจะบินออกมาจากหลุมลึกนั่นแม้ว่าชะตาแท้ของเทพสงครามมังกรคชาธานในเวลานี้ยังคงเห็นเป็นประกายวูบวาบแต่ว่าดูมืดสลัวลงมากแล้ว ได้ยินเสียงจีที่ดังขึ้นมาเสียงหนึ่งภายในระยะเวลาอันสั้นเทพสงครามมังกรคชาธานได้สร้างกายเนื้อขึ้นมาใหม่แต่ทว่านาทีนี้กลิ่นอายของเทพสงครามมังกรคชาธานลดลงไปมากทีเดียวเทียบกับเมื่อครู่ไม่รู้ว่าอ่อนด้อยกว่ากันเท่าไหร่ สีหน้าของเทพสงครามมังกรคชาธานในเวลานี้ขาวซีดมือทั้งสองที่กำกระบองหอวู่เต้าของเขายังสั่นเทาทีหนึ่งในใจของเขารู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงเนื่องจากเขายากที่จะมีกำลังต่อสู้ได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อครู่เขาได้เผาผลาญเลือดวัฒนะและชีพแท้ของตนไปแล้วยังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของใจมารหอวู่จู่กระทั่งถูกใจมารหอวู่จู่โจมตีจนร่างกายของตนระเบิดไปเวลานี้ลมปราณของเขาอ่อนมากได้รับบาดเจ็บสาหัสกำลังความสามารถถูกลดทอนไปเป็นจำนวนมากไม่สามารถกลับคืนสู่ระดับสูงสุดได้อีกจากการที่ใจมารหอวู่จู่มีความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆต่อให้กลับสู่จุดสูงสุดได้เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของใจมารหอวู่จู่ เวลานี้ภายในใจของเทพสงครามมังกรคชาธานสั่นเทิมทีหนึ่งความเป็นความตายของเขาเองสามารถไม่คำนึงถึงได้แต่ว่าเขาไม่สามารถมองเห็นจูเซียงอหอวู่ถิงต้องล่มสลายไปต่อหน้าต่อตายิ่งไปกว่านั้นเป็นการล่มสลายของจูเซียงอหอวู่ถิงภายใต้น้ำมือของเขาแล้วเขาจะมีหน้าไปพบกับบรรพชนของตนได้อย่างไรกัน จบสิ้นแล้วเทพสงครามมังกรคชาธานยากจะมีกำลังสู้ต่อไปได้อีกระดับบรรพบุรุษจำนวนมากต่างมองหน้ากันและกันเวลานี้ทุกคนต่างรู้สึกใจหายใจคว่ำเมื่อมองเห็นภาพเช่นนี้ ทุกคนล้วนแล้วแต่รู้ว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามคาดเสียแล้วไม่ว่าจะกล่าวสำหรับจูเซียงอหอวู่ถิงหรือสำหรับแดนลัทธิพัฒหากวันนี้เทพสงครามมังกรคชาธานต้องพ่ายแพ้จนตัวตายย่อมบ่งชี้ว่าจูเซียงอหอวู่ถิงต้องล่มสลายและเป็นการประกาศว่าภัยพิบัติกำลังจะมาเยือนแดนลัทธิพัฒแล้ว ทุกคนล้วนแล้วแต่สามารถจินตนาการได้ว่าเมื่อความแข็งแกร่งของใจมารหอวู่จู่ถึงขั้นสามารถเทียบเคียงได้กับหอวู่จู่แล้วนั้นมันช่างเป็นเรื่องที่น่าสยองขวัญเช่นใดกล่าวสำหรับแดนลัทธิพัฒโดยรวมแล้วล้วนแล้วแต่เป็นภัยพิบัติที่น่ากลัวยิ่งนัก แต่ว่าในเวลานี้ทุกคนต่างจนด้วยเกล้าไม่มีใครยินดีไปช่วยเหลือเทพสงครามมังกรคชาธานอีกแรงไปช่วยจูเซียงอหอวู่คิงอีกแรงเนื่องจากบุกเข้าไปเวลานี้ก็เท่ากับรนหาที่ตายเองเป็นการไปตาย เปล่าแม้แต่ยอดฝีมืออันดับหนึ่งอย่างเทพสงครามมังกรคชาธานยังไม่ ไหวคนอื่นๆเข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันได้แต่ไปรนหาที่ตายก้าวมาถึงขั้นนี้แล้วช่วงความห่างตรงนั้นไม่สามารถชดเชย ได้ด้วยจำนวนคนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับใจมารหอวู่จู่ต่อให้บุกเข้าไปมากกว่านั้นผลที่ออกมาก็เหมือนกันล้วนแล้วแต่ไปรนหาที่ตาย ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มีเพียงหลี่ชีเย่ที่เอ้อระเหยไม่สะทกสะท้านมองดูภาพเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าด้วยท่าทีเรียบเฉยอย่างยิ่งตั้งแต่ต้นจนจบดูอิสระเสรีและตามอารมณ์ยิ่งนัก คุณชายท่านได้โปรดช่วยจูเซียงอหอวู่ถิงของพวกเราด้วยในเวลานี้เองข้างหูของหลี่ชีเย่ปรากดอเสียงร้องขอเบาๆขึ้นมาในขณะนี้หอวู่ปิงหนิงได้มายืนอยู่ข้างกายเขาแล้ว เมื่อจูเซียงอหอวู่ถิงประสบภัยพิบัติมาเยือนระดับบรรพบุรุษของพวกเขาได้ปล่อยตัวหอวู่ปิงหนิงออกมาแล้ว หลี่ชีเย่มองดูหอวู่ปิงหนิงแล้วแค่ยิ้มยิ้มเท่านั้นเองหอวู่ปิงหนิงได้กุมมือของหลี่ชีเย่เอาไว้แน่นวิงวอนว่าคุณชายเวลานี้มีเพียงท่านเท่านั้นที่จะช่วยพวกเราได้ได้โปรดช่วยระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิพวกเราด้วยเถอะ เด็กโง่หลี่ชีเย่ปัดผมของนางเบาๆยิ้มและกล่าวว่าในเมื่อเจ้าออกปากแล้วข้ายังจะไม่ลงมือได้หรือ หลี่ชีเย่ยิ้มนิดหนึ่งปล่อยมือหอวู่ปิงหนิงเดินเข้าหาใจมารหอวู่จู่ คนโหดอันดับหนึ่งคนโหดอันดับหนึ่งจะลงมือแล้วขณะที่ทุกคนมองเห็นหลี่ชีเย่ขยับตัวแต่ไกลผู้คนจำนวนไม่น้อยได้ร้องเสียงหลงขึ้นมา ในเวลานี้ท่าทางของผู้คนจำนวนมากล้วนแล้วแต่ดูแปลกไปดูสลับซับซ้อนยิ่งนักก่อนหน้านี้คนโหดอันดับหนึ่งกับเทพสงครามมังกรคชาธานต่อสู้กันจะเป็นจะตายเวลานี้คนโหดอันดับหนึ่งจะลงมือแล้วเท่ากับเป็นการช่วยเหลือเทพสงครามมังกรคชาธานเอาไว้ช่วยเหลือจูเซียงอหอวู่ถิงเอาไว้ การเปลี่ยนบทบาทกระทันหันทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่ได้สติกลับมา ไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่รู้สึกโล่งอกเมื่อมองเห็นคนโหดอันดับหนึ่งเดินเข้าหาใจมารหอวู่จู่ในแดนลัทธิพัฒน์วันนี้หากจะถามว่ายังจะมีใครสามารถเอาชนะใจมารหอวู่จู่ได้บางทีอาจมีเพียงคนโหดอันดับหนึ่งที่ลึกล้ำยากจะอย่างถึงแล้วจริงๆ ทันใดนั้นเหมือนว่าทุกคนต่างรู้สึกว่าคนโหดอันดับหนึ่งหาใช่คนโหดอันดับหนึ่งต่อไปดูเหมือนนาทีนี้เขาได้กลายเป็นพระเจ้าที่ช่วยโลกอย่างนั้น คนโหดอันดับหนึ่งต้องไหวนะไม่อย่างนั้นแล้วก็แดนลัทธิพัฒน์คงจบเกมแล้วจริงๆมีผู้ที่ถึงกับยกมือขึ้นพนมและอธิษฐานเงียบๆเมื่อเห็นหลี่ชีเย่เดินเข้าหาใจมารหอวู่จู่ ไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่คิดเช่นนี้จะอย่างไร เสียเวลานี้ไม่สามารถหาผู้ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าคนโหดอันดับหนึ่งได้อีกแล้วถ้าหากแม้แต่คนโหดอันดับหนึ่งยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของใจมารหอวู่จู่เมื่อเป็นเช่นนั้นแดนลัทธิพัฒน์คงจบสิ้นกันแล้วไม่มีใครสามารถขัดขอวางใจมารหอวู่จู่ได้อีกแล้วเมื่อถึงตอนนั้นเกรงว่าใจมารหอวู่จู่คงต้องกวาดล้างไปทั่วแดนลัทธิพัฒน์ไม่รู้ว่าระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจำนวนเท่าไรจะต้องพินาศย่อยยับภายใต้ฝีมือของเขา ขณะที่หลี่ชีเย่ก้าวเดินเข้าไปนั้นใจมารหอวู่จู่พลันหันขวับกลับมาและแววตาที่หดลงทันทีแม้ว่าจะมองเห็นท่าทีของเขาได้ไม่ชัดเจนแต่ก็ดูออกว่าเขามีท่าทางที่ประหวั่นพรั่นพรึงเช่นกัน จะอย่างไรเสียใจมารหอวู่จู่ย่อมเป็นใจมารหอวู่จู่แม้ว่าเขาจะเทียบไม่ได้กับหอวู่จู่ในครั้งครานั้นแต่ตัวเขาจะอย่างไรเสียก็คือมารบ้าระห่ำที่เป็นส่วนหนึ่งภายในใจของหอวู่จู่เรียกได้ว่าเขาดำรงอยู่ในระดับเดียวกันกับหอวู่จู่ ในฐานะที่เคยมีศักยภาพของปฐมบรรพบุรุษในครอบครองสัญชาตญาณย่อมแข็งแกร่งกว่าใครก็ตามไม่รู้เท่าไรดังนั้นทันใดที่หลี่ชีเย่เดินเข้ามาใกล้แม้ว่าหลี่ชีเย่ไม่ได้มีกลิ่นอายที่สะเทือนเลื่อนลั่นแต่สัญชาตญาณบอกเขาว่าหลี่ชีเย่ได้ก่อให้เกิดความกดดันที่น่ากลัวแก่เขา เวลานี้กล่าวสำหรับใจมารหอวู่จู่แล้วอันตรายมากที่สุดนั้นมาจากตัวของหลี่ชีเย่ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงได้มีท่าทางที่หวาดหวั่นพรั่นพรึงขึ้น มีท่าทางเช่นนี้นะถูกต้องแล้วอย่างนี้สิจึงสามารถเรียก ได้ว่าเป็นใจมารปฐมบรรพบุรุษมิฉะนั้นละก็ท่วงทำนองจะต่ำเกินไปแล้วละหลี่ชีเย่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มกล่าวเฉยเมย ใจมารหอวู่จู่เพ่งสมาธิไปที่หลี่ชีเย่เหมือนว่าต้องการมองดูหลี่ชีเย่ให้ทะลุปรุโปร่งอย่างนั้นแต่เขาไม่สามารถมองผู้ที่อยู่ตรงหน้าได้ทะลุเนื่องจากผู้ที่อยู่ตรงหน้าลึกซึ้งยากจะอย่างถึงเขาได้ซ่อนเร้นทุกอย่างไม่ว่าใครก็ไม่สามารถมองเห็นตัวเขาได้ หลี่ชีเย่มู่เศร้าเฉินถึงกับขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเมื่อเห็นหลี่ชีเย่เข้ามาก้าวก่ายอีกแล้วร้องเสียงดังออกมาและกล่าวว่าเจ้าคนแซ่หลี่เจ้าจะมาทำเสียเรื่องนายน้อยอย่างข้าอีกแล้ว ข้าไหนเลยแค่ทำเจ้าเสียเรื่องเท่านั้นหลี่ชีเย่ยิ้มเฉยเมยและกล่าวว่าข้ายังจะเอาชีวิตสุนัขของเจ้าแต่ว่าเจ้าวางใจเถอะไม่ตายเร็วขนาดนั้นหรอกข้าเชื่อว่าคนตระกูลมู่ของเจ้าสามารถได้ยินเสียงร้องที่โหยหวนของเจ้าได้อีกไม่นานนักตระกูลมู่ของเจ้าก็ต้องสั่นเทาแล้วเนื่องจากข้าหลี่ชีเย่จะไปที่แดนลัทธิราชันผู้ที่เป็นศัตรูกับข้าสมควรได้เวลาต้องสั่นเทาแล้วล่ะ สีหน้าของมู่เศร้าเฉินดูปั้นยากจนถึงขีดสุดเมื่อได้ยินคำพูดของหลี่ ชีเย่หนึ่ง แบท บี เอฟ เอ อี เอส เอช ไอ ยู เฟยอหยีกลืนจันเฟยอหยีคือสัตว์ในเทพนิยายโบราณตามตำนานเล่าว่ามีอยู่ด้วยกันสามชนิดเป็นงูสองตัวและนกตัวหนึ่งงูตัวแรกมีหกขาสี่ปีกการปรากฏตัวของมันทำให้เกิดภัยแล้งงูตัวที่สองจะมีหนึ่งหัวสองร่างปรากฏตัวขึ้นที่ใดก็จะทำให้ที่นั้นนั้นแล้งจัดสำหรับอีกตัวที่เป็นนกลักษณะของมันคล้ายนกกระทาลำตัวสีเหลืองปากสีแดงเนื้อของมันทานแล้วรักษาโรคเรื้อนได้และกำจัดปรสิตภายในร่างกายได้ตอนที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เปลี่ยนสถานการณ์สุดความสามารถ มู่เศร้าเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่งหัวเราะเยาะทีหนึ่งจากนั้นหัวเราะเสียงดังและกล่าวว่าเจ้าคนแซ่หลี่เจ้ากำแหงอย่างไรก็ไม่พ้นวันนี้เจ้าแข็งแกร่งมากกว่านี้แล้วอย่างไรวันนี้ก็ยากจะหนีความตายไปได้พ้นเจ้าสังหารใจมารหอวู่จู่ไม่ได้อยู่แล้วมันอยู่ร่วมเป็นร่วมตายกับจูเซียงอหอวู่ถิง อัญญประกาศคู่จุดจุดจุดอีกทั้งมันมีแต่จะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากที่มันกลืนกินจูเซียงอหอวู่ถิงไปทั้งหมดแล้ววันตายของเจ้าก็จะมาถึงข้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะรอวินาทีที่เจ้าร้องวิงวอนขอให้ละเว้นเจ้านาทีนั้นจะมาถึงในอีกไม่นานแล้วครั้นเอ่ยมาถึงตรงนี้แล้วเขาหัวเราะเสียงดังไม่หยุดดูลำพองใจเป็นอย่างยิ่ง หลี่ชีเย่ถึงกับหัวเราะสายหน้าและกล่าวว่าแค่กบในกะลาเท่านั้นเองแค่ใจมารหอวู่จู่เท่านั้นก็ทำให้เจ้าลำพองใจได้ถึงเพียงนี้ในสายตาของข้าอย่าว่าแต่ใจมารหอวู่จู่เลยแม้แต่หอวู่จู่มาด้วยตนเอง ก็ไม่แตกต่างอะไรมากนักวาจาสามหาวนักเจ้าคนไม่รู้จักคำว่าตายเกรงว่าเจ้ายังไม่รู้ว่าระดับปฐมบรรพบุรุษคนหนึ่งมันน่ากลัวขนาดไหนกระมัง สีหน้าของมู่เศร้าเฉินดูไม่เป็นมิตรกล่าวหน้าเกรงขามขึ้นมา หลี่ชิเย่โบกมือเบาๆกล่าวตัดบทคำพูดของเขายิ้มเฉยเมยและกล่าวว่าแค่ปฐมบรรพบุรุษเท่านั้นเองใช่ว่าจะเป็นเซียนแท้จริงเซียนแท้จริงยังพูดได้ว่าปราศจากผู้ต่อกรตลอดกาลปฐมบรรพบุรุษอย่าไปเอ่ยถึงเลย เจ้ามู่เศร้าเฉินพลันพูดไม่ออกไปครึ่งค่อนวันเนื่องจากเขาไม่เคยพบเห็นคนที่วาจาสามหาวและอวดดีมากไปกว่าหลี่ชิเย่อีกแล้วในโลกนี้ยังจะมีใครกล้าดูถูกปฐมบรรพบุรุษอีก แต่ขณะที่หลี่ชิเย่พูดออกมานั้นกลับเอ้อระเหยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าง นั้นท่านผู้อาวุโสท่านได้โปรดช่วยจูเซียงอหอวู่ถิงพวกเราด้วยเวลานี้เทพสงครามมังกรคชาธานก็ออกปากวิงวอนแล้วและกล่าวว่าจูเซียงอหอวู่ถิงพวกเรายินดีทุ่มเทกำลังทุกอย่างเพื่อทดแทนบุญคุณอันใหญ่หลวงของท่านผู้อาวุโส ในขณะที่ระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิของตนอยู่ระหว่างความเป็นความตายต่อให้เทพสงครามมังกรคชาธานที่หยิ่งยโสนาทีนี้ก็ได้แต่ก้มหัวขอความช่วยเหลือต่อหลี่ชิเย่เนื่องจากเขาไม่มีกำลังที่จะต่อสู้ได้อีกต่อไปแล้วนาทีนี้เว้นแต่หลี่ชิเย่แล้วเขายังนึกไม่ออกว่ายังจะมีใครเอาชนะใจมารหอวู่จู่ได้อีกและช่วยจูซียงหอวู่ถิงของพวกเขาท่ามกลางความเป็นความตายนี้ได้นาทีนี้กล่าวสำหรับเทพสงครามมังกรคชาธานแล้วขอเพียงสามารถรักษาจูเซียงอหอวู่ถิงเอาไว้ได้ผลประโยชน์ส่วนตัวและเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเองนับเป็นอะไรได้ ในเวลานี้ทุกคนต่างกลั้นลมหายใจมองไปที่หลี่ชิเย่เมื่อเห็นเทพสงครามมังกรคชาธานร้องขอความช่วยเหลือจากคนโหดอันดับหนึ่งทุกคนไม่รู้สึกเหนือความคาดคิดเมื่อมองเห็นเทพสงครามมังกรคชาธานขอความช่วยเหลือจากคนโหดอันดับหนึ่งจะอย่างไรเสียเวลานี้ยังจะมีใครสามารถเอาชนะใจมารหอวู่จู่ที่อยู่ตรงหน้าได้มีเพียงคนโหดอันดับหนึ่งเท่านั้น ความเป็นเทพสงครามมังกรคชาธานเมื่อก้าวมาถึงตรงนี้แล้วการจะร้องขอความช่วยเหลือจากศัตรูของตนก็ไม่ได้มีอะไรต้องตกใจระคนกับความแปลกใจอยู่แล้ว แต่ว่ามีข้อหนึ่งที่เจ้าหนูตระกูลมู่พูดถูกสำหรับการขอความ ช่วยเหลือของเทพสงครามมังกรคชาธานหลี่ชิเย่เพียง บางๆและกล่าวว่าจะฆ่าใจมารหอวู่จู่ให้ตายใช่จะเป็นเรื่องง่ายดายที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเวลานี้ตัวเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงไปแล้วการฆ่าเขาให้ตายเป็นการบ่งบอกว่าจูเซียงอหอวู่ถิงของพวกเจ้าจะได้พบกับความเสื่อมถอยในไม่ช้านี้ คำพูดลักษณะเช่นนี้ของหลี่ชิเย่พลันทำให้ในใจของเทพสงคราม มังกรคชาธานถึงกับอึดอัดหายใจไม่ออกเขาย่อมรู้ว่าการที่ระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิใดลัทธิหนึ่งเสื่อมถอยบ่งบอกถึง สิ่งใดมีระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจำนวนมากเมื่อเสื่อมถอย ลงเป็นไปได้ที่ไม่มีโอกาสได้พลิกกลับอีกเลยเสื่อมโทรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากระทั่งระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิล่มสลายมาถึงในวันนั้นจากนี้เป็นต้นไปบนโลกนี้จะไม่มีจูเซียงอหอวู่ถิงอีกต่อไป เสื่อมถอยย่อมาดีกว่าล่มสลายเทพสงครามมังกรคชาธานกัดฟันและกล่าวว่าขอวิงวอนให้ท่านผู้อาวุโสลงมือด้วยความจริงใจเวลานี้เพื่อรักษาจูเซียงอหอวู่ถิงเอาไว้เรียกได้ว่าเทพสงครามมังกรคชาธานสามารถทุ่มทุกอย่างโดยไม่เกี่ยงเรื่องค่าตอบแทนต่อให้ต้องคุกเข่าและโขกศีรษะให้กับหลี่ชิเย่เขาก็ยินดีจะทำ แต่ว่าใช่จะไม่มีวิธีสำหรับการวิงวอนของเทพสงครามมังกรคชาธานนั้นหลี่ชิเย่เพียงกล่าวเฉยเมยว่ามาจากที่ใดให้กลับไปที่นั่นเจ้าคิดจะให้เขากลับคืนสู่จูเซียงอหอวู่ถิงพวกเจ้ากล่าวสำหรับข้าแล้วก็ใช่เป็นเรื่องที่ยากเย็นมากนักเพียงแต่ยังขาดตัวล่อจำเป็นต้องอาศัยตัวล่อนำเขากลับไปยังผืนแผ่นดินผืนนี้หลอมรวมเข้าไปกับแผ่นดินผืนนี้ เทพสงครามมังกรคชาธานมองดูผืนแผ่นดินที่แห้งผาก จำนวนนับล้านลี้ที่อยู่ตรงหน้ามีแต่ความเงียบสงัดไปทั่วและเศร้ารันทด แล้วรู้สึกปวดจี๊ดในใจกัดฟันและกล่าวว่าข้ายินดีเป็นตัวล่อขอวิงวอนให้ท่านผู้อาวุโสด้วยความจริงใจได้ชอปอรถลงมือด้วยเถอะกล่าวพลางเทพสงครามมังกรคชาธานได้คุกเข่าลงด้วยท่าทีหนักแน่นจริงจัง เพื่อจูเซียงอหอวู่ถิงแล้วเขายินดีเสียสละตนเองยิ่งไปกว่านั้นภัยพิบัติในครั้งนี้เขาเป็นต้นเหตุสมควรให้เขาเป็นผู้ทำให้มันจบลงเขาคือคนบาปของจูเซียงอหอวู่ถิงขอเพียงจูเซียงอหอวู่ถึงสามารถรอดไปได้ชีวิตของเขานับเป็นอะไรได้ ส่งกระบองหอวู่เต้ามาหลี่ชีเย่ยื่นมือออกไปและกล่าวขึ้นชาชาเทพสงครามมังกรคชาธานโยนกระบองหอวู่เต้าในมือไปให้หลี่ชีเย่โดยไม่ลังเลเลยหลังจากหลี่ซีเย่ได้รับกระบองหอวู่เต้มาแล้วสะบัดเบาๆทีหนึ่ง กระบองหอวู่เต้านี้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อสยบใช่จะเพียงเพราะมีความลึกซึ้งยอดเยี่ยมของสิบสองกระบวนท่าเท่านั้นเองเล่ามือของหลี่ชีเย่กำกระบองหอวู่เต้าและเอ่ยขึ้นช้าๆขณะที่หลี่ชีเย่กำกระบองหอวู่เต้าในมือนั้นใจมารหอวู่จู่ได้ถอยหลัง ไปก้าวหนึ่งก่อนหน้านั้นในมือของเทพสงครามมังกรคชาธานก็กำกระบองหอวู่เต้าเอาไว้เช่นกันแต่ว่าใจมารหอวู่จู่กลับไม่ใส่ใจแม้แต่นิดเดียวกระทั่งสามารถใช้แขนไปต้านกับการโจมตีด้วย กระบองหอวู่เต้าเนื่องจากเทพสงครามมังกรคชาธานไม่รู้ถึงความลึกซึ้งและยอด เยี่ยมของกระบองหอวู่เต้ายิ่งไปกว่านั้นเทพสงครามมังกรคชาธานก็ไม่สามารถสำแดงอานุภาพที่แท้จริงของมันแต่ทว่าขณะกระบองหอวู่เต้าอยู่ในมือของหลี่ชีเย่ทุกอย่างกลับกลายเป็นไม่เหมือนเดิมแล้วใจมารหอวู่จู่รับรู้ได้ถึงการสังหารที่น่ากลัวขึ้นปณิธานการฆ่าที่น่ากลัวเหมือนว่าแทงทะลุหัวใจของเขาโดยพลันอย่างนั้น สมควรทราบว่าการหลอมสร้างกระบองหอวู่เต้าในครั้งนั้นก็เพื่อต้องการควบคุมและสยบใจมารหอวู่จู่แน่นอนมีเพียงผู้ที่สามารถสำแดงอานุภาพของมันได้อย่างแท้จริงเท่านั้นจึงสามารถสยบและควบคุมใจมารหอวู่จู่ได้อย่างแท้จริงมิฉะนั้นละก็ผู้ที่แข็งแกร่งจนถึงระดับเทพสงครามมังกรคชาธานแม้ว่าจะมีกระบองหอวู่เต้าในมือมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ในมือของหลี่ชีเย่กำกระบองหอวู่เต้าเอาไว้ด้วยท่าทางที่ตามอารมณ์ยิ่งนักชี้ไปที่ใจมารหอวู่จู่ยิ้มบางๆและกล่าวว่าเจ้าจะยอมสยบแต่โดยดีหรือจะให้ข้าลงมือด้วยตนเองกันเล่า พลันที่หลี่ชีเย่พูดคำคำนี้ออกมาผู้คนจำนวนไม่น้อยต่างมองหน้ากันและกันคนโหดอันดับหนึ่งนับว่าพาลและใช้อำนาจบาตรใหญ่จริงๆถึงกับบอกให้ใจมารหอวู่จู่ยอมสยบแต่โดยดีช่างเป็นความพาลเช่นใดจริงๆโฮววนาทีนี้ใจมารหอวู่จู่คำรามเสียงดังขึ้นมาเพียงชั่วพริบตา เดียวความมืดมนของเขาวูบวาบขึ้นมาและร่างกายของเขาสูงขึ้นความมืดมนที่ไม่มีสิ้นสุดได้รวมตัวอยู่บนตัวของเขาทำให้ตัวเขากลับกลายเป็นสูงใหญ่อย่างยิ่ง นาทีนี้ใจมารหอวู่จู่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คล้ายเป็นมนุษย์ยักษ์ตนหนึ่งอย่างนั้นสามารถก้มมองฟ้าดินเหมือนว่าเพียงพลิกฝ่ามือก็เพียงพอที่จะทำให้จูเซียงอหอวู่ถิงถูกทำลายย่อยยับ การดิ้นรนที่เปล่าประโยชน์เท่านั้นเจ้าไม่ได้ทรงพลังเหมือนครั้งนั้นหรือต่อให้แข็งแกร่งดังครั้งนั้นเมื่อเจอเจอกับข้าก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เมื่อหลี่ชีเย่มองเห็นใจมารหอวู่จู่ที่ได้รวบรวมความมืดมนไม่มีสิ้นสุดเอาไว้ยืนอยู่บนท้องที่บ้านเหมือนเช่นมนุษย์ยักษ์ตนหนึ่งหลี่ชีเย่เพียงหัวเราะทีหนึ่งส่ายหน้าเบาๆเป็นท่าทีที่อย่างไรก็ได้โดยสิ้นเชิง แม้ว่าหลี่ชีเย่เผชิญหน้ากับใจมารหอวู่จู่ยังคงมีท่าทีที่ตามอารมณ์อย่างยิ่งเหมือนว่ากำลังเผชิญหน้ากับผู้ที่ดำรงอยู่ในฐานะไม่คู่ควรจะกล่าวถึงอย่างนั้นทำให้ทุกคนตาค้างและพูดไม่ออกคนโหดอันดับหนึ่งย่อมเป็นคนโหดอันดับหนึ่งทุกคนต่างมีคำคำเดียวคือ ยอม เท่านั้นเมื่อมองเห็นท่าทีที่ตามอารมณ์เช่นนี้สามารถทำถึงขนาดนี้ได้ทอดสายตาไปทั่วล่าคงมีเพียงคนโหดอันดับหนึ่งเท่านั้น โฮววใจมันหอวู่จู่ในเวลานี้คำรามเสียงดังขึ้นมาอ้าปากขนาดใหญ่ของมันและดูดไปที่จูเซียงอหอวู่ถิงที่เข้าอ้าปากและดูดก็เพื่อต้องการกลืนกินจูเซียงอหอวู่ถิง ระวังเขาต้องการกลืนกินฟ้าดินแล้วไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่ร้องเสียงแหลมขึ้นมาเมื่อมองเห็นภาพเช่นนี้และรู้สึกหวาดผวาระวัง จุดๆสีหน้าของเทพสงครามมังกรคชาธานก็เปลี่ยนไปมากเช่นกันเมื่อครู่พลันที่ใจมารหอวู่จู่อ้าปากก็ได้กลืนกินผืนแผ่นดินนับล้านลี้เวลานี้เขามีความแกร่งยิ่งกว่าเมื่อครู่ไม่รู้เท่าไรดีไม่ดีพลันที่ปล่อยให้เขาอ้าปากก็สามารถกลืนกินผืนแผ่นดินได้สิบล้านลี้ทีเดียวหากยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปเพียงไม่กี่คำเท่านั้นระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงทั้งหมดก็คงถูกเขากลืนกินจนสิ้น เสียดายเจ้าเจอเจอกับข้าจังหวะที่ใจมารหอวู่จู่อ้าปากจะกลืนกินนั้นหลี่ชีเย่หัวเราะทีหนึ่งมือขนาดใหญ่กางออกทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามธรรมชาติในพริบตาเดียวนั่นเองมือขนาดใหญ่ของหลี่ชีเย่คล้ายทำลายระเบียบทุกอย่างบนโลกอย่างนั้นเสียงปังเสียงหนึ่งดังขึ้นมือขนาดใหญ่ของหลี่ซีเย่เหมือนมีต้นกำเนิดมาจากดึกดำบรรพ์อย่างนั้นก่อนฟ้าดินจะแยกเป็นสองมือขนาดใหญ่ของเขาก็ได้อยู่ที่นั่นมาแล้ว มือขนาดใหญ่พลันก้าวข้ามมิติมาถึงฉับพลันที่มือใหญ่กางออกความขมุกขมัวไม่มีสิ้นสุดถูกเทราดลงมาความขมุกขมัวได้ วิวัฒนาการสุดยอดกฎเกณฑ์สูงสุดกฎเกณฑ์ตัดสลับกันกลายเป็นบทคัมภีร์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวนับแต่อดีตถึงปัจจุบันสุดยอดสัจธรรมสูงสุดหนึ่งเดียวนับแต่อดีตถึงปัจจุบัน ได้ยินเสียงปังดังขึ้นเสียงหนึ่งบทคัมภีร์ที่สูงสุดนับแต่อดีตถึงปัจจุบันได้ประทับสลักลงบนผืนแผ่นดินของจูเซียงอหอวู่ถิงประทับสลักลงบนผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่ไพศาลช่างสุขใสเป็นประกายช่างละลันตายิ่งนัก ในพริบตาเดียวนั่นเองเมื่อบทคัมภีร์ได้ประทับสลักลงตรงนั้นแล้วทำให้ทั่วทั้งระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิง เหมือนถูกตรึงเอาไว้อย่างนั้นไม่สามารถขยับได้ฟิววอวอฟิววอวอฟิววอวอเสียงลมพายุที่พัดมาอย่างแรงพัดผ่านพื้นที่แห่งนี้ไปเสมือนต้องการพัดกระหน่ำจนภูเขาขาดเป็นสองท่อน อย่างนั้นแต่ว่าพริบตาเดียวนั่นเองสิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นแล้วสุดแต่ใจมารหอวู่จู่จะกลืนกินอย่างไรสุดแต่ใจมารหอวู่จู่จะดูดอย่างไรก็ตามแต่ว่าระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงทั้งหมดก็ ไม่ขยับก่อนหน้านั้นขอเพียงใจมารหอวู่จู่อ้าปากดูดเข้าไปพลังแก่นฟ้าดินสับชีวิตก็ต้องถูกดูดจนแห้งถูกกลืนกินไปโดยพลันเนื่องจากเขากับจูเซียงอหอวู่ถิงมีต้นกำเนิดเดียวกันแต่เดิมอยู่แล้วขณะที่เขาต้องการกลืนกินจูเซียงอหอวู่ถิงจึงไม่มีสิ่งใดสามารถพันธนาการพลังแก่นฟ้าดินและชีวิตบนพื้นที่แห่งนี้ได้อยู่แล้วแต่ว่าเวลานี้ทั่วทั้งจูเซียงอหอวู่ถึงกลับไม่ขยับเขยื้อนไม่ได้รับผลกระทบจากการกลืนกินของใจมารหอวู่จู่ แม้จะกล่าวว่าใจมารหอวู่จู่กับจูเซียงอหอวู่ถิงมีแหล่งกำเนิดเดียวกันแต่ว่าพลันที่หลี่ชีเย่ลงมือก็คือบทคัมภีร์ของกระบี่สิ้นสุดซึ่งก็คือสุดยอดบทคัมภีร์ของตำราสวรรค์ในอดีตนี่แหละจึงเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของหอวู่จู่มันมีความเก่าแก่ยิ่งกว่าโบราณยิ่งกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสัจธรรมของหอวู่จู่เปรียบกับต้นกำเนิดสัจธรรมของจูเซียงอหอวู่ถิงเปรียบกับใจมารหอวู่จู่มันจึงเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงมันจึงเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อบทคัมภีร์ของตำราสวรรค์สยบและพันธนาการจูเซียงอหอวู่ถิงเอาไว้โดยตรงเป็นไปได้อย่างไรที่ใจมารหอวู่จู่จะดูดเอาพลังแก่นฟ้าดินไปจากที่ตรงนี้ไปได้เล่า นี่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 มันไม่น่าเป็นไปได้กระมังทุกคนต่างอ้าปากตาค้างเมื่อได้เห็นภาพนี้แล้วทุกคนอ้าปากกว้างมากและยากจะเชื่อในทุก สิ่งทุกอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าก่อนหน้านั้นพลันที่ใจมารหอวู่จู่อ้าปากก็คือพื้นดินแห้งผักนับล้านสะเทือนหวั่นไหวได้อย่างไรเล่า ลี้แต่ว่าเวลานี้กลับไม่ได้ผลแม้แต่น้อยแล้วจะไม่ให้ผู้คนต้อง